สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีหล่าสิมาพาเฮ็ดแนวจวดๆ รอบดึกเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันจ้า อีหล่าสิเฮ็ดอีหยังเด้อ กระเทียมกลีบน้อยพี่น้อง กระเทียมไทยเฮาหอมขนาด บักพริกเคิ่งอายุ คันครบอายุคือสิบ่ไหวพี่น้อง ปากพันแท้ๆ มาจ้า บัดนี้บรรเลง โคกต้องยกไว้พี่น้องเอ้ย ย้านเขาเจ้าได้ยินนำ เขาเจ้าสิพายของเขามาถ่า มันดึกแล้ว เอาจ้า บัดนี้อย่าแหลกหลาย แหลกหลายมันก็สิปากพัน การที่สิสูตรอีหล่านี่ก็คือสิใส่ผงนัวไปพร้อมกันเลย กับน้ำตาล ตำเข้ากัน ให้มันละลาย มันสินัวเข้ากันจ้ะ อันนี้คือน้ำตาลเด้อจ้ะนี่เด้อ บ่ต้องตกใจ เอา อีหล่าใส่ปลาแดกต้มหอมๆ เตะดังแมบๆ อีหล่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่มความดันให้มันหอมหน่อยนึง อย่าใส่หลายมันสิเค็มโพด บักนาวพี่น้อง จวด มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ บักเขือพนมมือ บักเขือเทศค่ะ ใส่จักสองหน่วยก็พอ ใส่หลายก็คันกินบ่หมดก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วจ้ะ ยั่ว บัดนี้ยั่ว ให้มันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ อีหล่าเป็นคนกินหวานนะจ๊ะพี่น้อง บอกไว้ก่อน อย่าฟ้าวตกใจ อันนี้อีหล่าใส่น้ำตาลหลาย บางเมนูอีหล่าก็กินหวาน บางเมนูอีหล่าก็บ่ใส่น้ำตาลจั่งซี้แหมจ้ะ เดี๋ยวอีหล่าขอซิมก่อนเด้อ ป๊าด ก็แซ่บเติบต้นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเป็นไม้หลาเนาะ สูตรไผสูตรมัน เอาบัดนี้บักแตง เฮ็ดเองตำเองกินเองค่ะพี่น้องเอ้ย ยุคนี้ เอาจ้ะ บัดนี้ก็มา ถ้ามาจวดนำกันจ้ะ มาจ้า บัดนี้พี่น้องมาจวดๆ ตำบักแตงน้อยๆ เค็มๆ นำอีหล่าเด้อจ้าเด้อ เบิ่งผักจ้า กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆ เนาะจ้า มีส่ำนี้แล้วพี่น้อง มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มา มาจ้า พากันเข้ามากินนำกัน โอ้ย เปลี่ยนใจดอก ฟ้าวปิดกล้องหนีพี่น้องก่อนค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ลูกให้หลานบ้านเฮาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจอีหล่าเด้อ อีหล่าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปกวนๆ มาฝากพี่น้องเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปิดกล้องก่อน ปิดกล้องก่อนพี่น้อง